สามเนี่ยนะครับ เรื่องการเปิดประเทศนี่ก็มีภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่องนะครับ รวมทั้งรายงานความคืบหน้าการดึงดูดนักลงทุน ซึ่งมีผู้สนใจอพอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าการเปิดประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องจะเป็นไปตามกำหนดเดิมคือ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งตอนนี้มีนักท่องเที่ยวที่แสดงความต้องการมาเที่ยวภูเก็ตตามเป้าหมายอยู่นะครับ เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า จะออกมาเป็นแพ็กเกจประมาณเดือนพฤษภาคม และจะเริ่มมาตรการได้ในเดือนมิถุนายน เช่น คนละครึ่งเฟสสามเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามโดยจะเป็นมาตรการเดิมเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะให้กดยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ได้ รวมถึงยังมีพระราชกำหนดกู้เงิน สินเชื่อฟื้นฟูและพักทรัพย์หนี้วงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท และยังจะมีมาตรการใหม่เพื่อสนับสนุนให้คนมีเงินออม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการสำรวจแล้วว่าคนมีเงินออมทั้งประเทศอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แสนล้านบาท ทำยังไงให้คนที่มีเงินออมเหล่านี้เอาเงินออมออกมาใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
อ
แต่ขือเวลาให้กระทรวงการคลังคิดมาตรการตรงนี้ก่อนนะครับ
ม
เรื่องงบประมาณก็มีเพียงพอนะครับ ประมาณอยู่ สองแสนล้านบาท อย่างไรก็ตามท่านก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าการแพร่ระบาดรอบใหม่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ถ้างบไม่พอก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากก็ต้องเตรียมหามานะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้